สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องนันไส้น้ำมันนะครับ วันนี้เราจะมาทำซ่าแม่ไก่กันนะครับ แม่ไก่ตัวนี้นะครับ ที่เอาลูกออกไปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้ว ไข่ก็เลื่อนหนึ่งใบนะครับ ไข่เลื่อนหนึ่งใบไม่ออกนะครับใบนี้เสีย เดี๋ยวเราเอาแม่ไก่ไปทำซ่าวกันนะครับ นี่ครับแม่ไก่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวอุ้มไก่ขึ้นไป อาบน้ำนะครับทำซ่าวแต่งตัวกันนะครับ ไปครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็จะจับแม่ไก่นะครับ มาอาบน้ำ อาบน้ำนะครับ อาบน้ำแชมพูนะครับ ยาสระผมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาอาบน้ำทำซ่าวแม่ไก่กันนะครับ วิธีการนะครับ ก็อาบให้ทั่วทั้งตัวเลยนะครับ อาบไปทั่วทั้งตัวเลย เรามาอาบน้ำให้แม่ไก่กันนะครับ หลังจากที่แม่ไก่ฝากลูกออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาอาบน้ำให้แม่ไก่ ครับ พอออกปุ๊บเราแยกลูกมาเลยนะครับ อาบน้ำให้แม่ไก่ด้วย ยาสระผมนะครับ ทำเนื้อทำตัวไหมครับ อาบให้ทั่วทั้งตัว แม่ไก่ก็จะลืมหลังลืมลูกนะครับ แม่ไก่ก็ลืมหลังลืมลูก เราก็บำรุงนะครับ ช่วงนี้ ถ้าใครอยากฉีดยาบำรุงก็ฉีดได้นะครับ ฉีดยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วแต่ ทุกท่านเลยนะครับ ตามสะดวก เสร็จแล้วเราก็บำรุงนะครับ บำรุงด้วยอาหารไก่ไข่ อาหารหมูนมนะครับ แม่ไก่ก็จะอ้วนสมบูรณ์นะครับ บำรุงไปเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้ที่ผมทำก็ หลังจากแยกลูกมาแล้วนะครับ หลังจากแยกลูกมาอาบน้ำบำรุงนะครับ ก็เป็นเวลา ยี่สิบ วันนะครับ ยี่สิบ วันนะครับ ที่แม่ไก่จะไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็เป็นการช่วยเร่งให้แม่ไก่ไข่ไวขึ้นนะครับ ให้แม่ไก่ไข่ไวขึ้น เราก็จะได้ลูกไก่ในปริมาณที่เยอะขึ้น แต่แม่ไก่ก็อาจจะโทรมได้นะครับ ถ้าเราดูแลบำรุงไม่ถึง เราต้องบำรุงดูแลให้ดีนะครับ ให้อาหารแม่ไก่ กินอย่างสมบูรณ์นะครับ อาหารที่บำรุงให้แม่ไก่อ้วนๆนะครับ แม่ไก่สมบูรณ์ก็ อาหารไก่ไข่ อาหารไก่เนื้อ อาหารหมูนม หรืออาหารหมูใหญ่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ มีลำมี อะไรก็ให้กินนะครับ ให้กินยาสดบ้าง อะไรบ้างนะครับ ยาสดนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมจะใช้ เวลาบำรุงนะครับ ยี่สิบ วันใน ยี่สิบ วันเนี่ยเราต้องให้กินเต็มที่นะครับ แต่ในช่วง สิบ วันแรกนะครับ หลังจากอาบน้ำวันนี้เป็นวันที่หนึ่งไปเลยนะครับ นับวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เราก็จะ ให้กินอาหารอยู่ในที่จำกัดนะครับ ครอบซุ่มหรือว่าข้างกรงนะครับ เป็นเวลาสิบวันพอดีนะครับ หลังจากสิบวันเราก็จะ เอาไปปล่อยรวมกับตัวผู้นะครับ รวมกับพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ก็จะเริ่มให้ตัวผู้นะครับ ให้พ่อไก่ผสม แล้วก็อีกสิบวันรวมกำหนดเป็นยี่สิบวันนะครับ แม่ไก่ก็จะไข่ นี่นะครับ วิธีนี้ก็เป็นการฆ่าไรด้วยนะครับกำจัดไร แล้วก็ทำให้แม่ไก่สดชื่นนะครับ ทำให้ตัว เปื้อนฝุ่นนะครับ นี่นะครับ ใจแห้งไวครับถ้าใจแห้งไวเราก็ เช็ดน้ำที่หยดหยดเนี่ยครับออกสักหน่อย เช็ดน้ำที่หยดหยด ให้มัน เพื่อจะได้แห้งไวไปอีกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่กล่องตากแดดไว้ก่อนนะครับ พอแห้งเราก็เก็บ เก็บเข้าร่ม นี่ครับ ใส่กล่องตากแดดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอแห้งเราก็เอาเข้าร่มแล้วก็ เอาอาหารหมูให้กินนะครับ อาหารหมูนมอาหารไก่ไข่ แล้วก็น้ำอะไรให้กินไปดูแลไปนะครับสิบวัน พอสิบวันเราก็เอาไปใส่รวมกับตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์ของเรา อีกสิบวันแม่ไก่ก็จะไข่วิธีนี้ผมใช้มานะครับทำให้เราได้ลูกไก่ในรอบ สองเดือนครับสองเดือนเราจะได้ไข่สอง สองชุด เราจะได้ลูกไก่สองชุดนะครับ เพราะว่าไก่ หนึ่งแม่นะครับใช้เวลาในการไข่ประมาณสิบถึงสิบสามใบนะครับ ถ้าไข่ทุกวันนะครับก็จะใช้เวลาสิบสามวัน แล้วก็ฟักอีกประมาณ ยี่สิบวันนะครับยี่สิบวัน ก็เป็นสามสิบสามวันนะครับก็จะออก หนึ่งชุดนะครับพอออกหนึ่งชุดปุ๊บ เราแยกลูกมาใช้เวลาบำรุงอีกยี่สิบวันก็จะเริ่มไข่นะครับรวมเป็นห้าสิบสามวัน หรืออยู่ในประมาณสองเดือนไม่เกินนี้นะครับเราก็จะได้ลูกไก่อีกเป็นสองชุดนะครับ ถ้าให้แม่มันเลี้ยงเองนะครับเราก็จะได้ลูกไก่ ประมาณ สามเดือน ถึงสามเดือนครึ่งหรือสี่เดือนนะครับว่าจะได้ชุดหนึ่งปีหนึ่งเราก็จะได้เพียงสามหรือสี่ชุดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าวิธีนี้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้ห้าชุดนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับเพื่อนๆต้องดูแลบำรุงแม่ไก่ดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปเรื่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณและ สวัสดีและขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ